สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเสื้อลูกไม้พิมพ์ลายนะคะ รุ่นนี้เป็น free size ค่ะ อก สามสิบแปดถึงสี่สิบ นะคะ ไหล่กว้าง ยี่สิบ นิ้วค่ะ ความยาวของเสื้อ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ประมาณนี้นะ เป็นคอกลมแบบนี้นะคะ คอกลมลูกไม้แบบนี้ เป็นแขนสามส่วนระบายติดโบแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ ด้านข้างก็เป็นแบบนี้ค่ะ มีซับในตัวนะคะ ใส่สบายไม่ร้อนไม่คันนะคะ มีทั้งหมด สิบสาม ลายนะ มีลายที่แม่ค้าใส่ แล้วก็มีลายนี้ ก็มีลายนี้นะคะ ก็มีลายนี้ ก็มีลายนี้ ลายนี้ก็สวยนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวเข้มประมาณนี้นะ ก็มีลายนี้ ก็เป็นลายนี้นะคะ ลายกุหลาบ สีสันสดใส อันนี้ชมพูเหลืองค่ะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ตกแต่งลูกไม้ด้านหน้าแบบนี้ ก็มีตัวนี้สีนี้ แล้วก็มีลายนี้นะคะ แล้วก็มีลายนี้ หากลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อหรือทักแชทเข้ามาได้นะคะ มีแอดมินคอยให้คำแนะนำค่ะ